อันนี้จะเริ่มแล้วใช่ไหม
ใช่ผมเช็ดแล้ว อยู่โชว์เลย
Come here. Vamos com um óculos, porque já que eu vou ter que aparecer em jogos, tem que aparecer em jogos também, é uma profissão, né? Joga aí. Né? A gente estudou, tipo assim, na faculdade tem que fazer.
เราต้องใส่สองคนเลย
Nossa, meti o dedão, meu.
แว่นนี่เนี่ยมองเห็น
คือใช่ครับมันเป็นแว่นกันแสงเลเซอร์เพราะว่าเลเซอร์เวลาเข้าตาแล้วมันจะไม่ดีต่อดวงตาเท่าไหร่
อ๋อหมายเอามากันเลเซอร์
ก็เลยต้องใช้ใช่ มันเนี่ยครับแล้วก็มันจะช่วยลดปวดลดอักเสบแล้วก็ช่วยกระตุ้นเนื้อเยื่อให้แบบให้กล้ามเนื้อหรือแบบให้พวกเอ็นอะไรเงี้ยมันสมานตัวเร็วขึ้น
ไอตัวเลเซอร์เหรอ
ใช่ใช่ครับ
อันนี้หยิบดูหน่อยมั้ย
เนี่ยแต่อันนี้มันจะเป็นแบบพกพา มันจะใช้งานง่ายกว่าแล้วก็
อืมพกพา
ใช่ครับก็คือมันจะสะดวกกว่าใช้งานง่ายกว่า
ไม่เจ็บเลยครับ
มันไม่เจ็บครับไอตัวนี้จะไม่รู้สึกคือคนไข้ที่ได้รับการทำอาจจะไม่รู้สึกเลยว่า ได้รับ เลเซอร์เข้าไปแล้วเลยแต่ผลนะผลที่ออกมาคือมันจะชัดเจนว่าแบบลดปวดได้หรือว่าลดช่วยให้อาการบาดเจ็บดีขึ้นเลย ก็จะ
ทันเกือบจะทันทีเลย
ต้องใช้เวลาประมาณวันสองวันนะครับเพื่อให้ร่างกายมันฟื้นฟู
ตัวนี้แหละครับ
ตัวนี้เป็น Theragun ครับมันจะเป็นเครื่อง ที่ช่วยผ่อนแรงเวลาเราต้องคลายกล้ามเนื้อนักบอลหรือว่าเราต้องนวดนักบอลนะครับ มันจะช่วยผ่อนแรงเราได้มันจะเป็นการอัดกระแทกลงไปในกล้ามเนื้อคือเหมือนเป็นลักษณะของการ
You know?
นวดกล้ามเนื้ออีกแบบนึง
อืม
เนี่ยครับ ลักษณะของการทำมันก็จะเป็นประมาณนี้ นักกีฬาบางคนที่มาแบบอยากคลายกล้ามเนื้อคือแบบเหมือนเขาเจ็บมาหรือตึงมาเงี้ยครับเขาก็ไม่อยากให้นวดเพราะแบบเหมือนเขาเจ็บง่ายเขาก็จะอยากให้ใช้เครื่องนี้ ครับแล้วก็ตัวนี้มันจะเป็นเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าครับเป็น TENS ที่แบบ จะใช้ในกรณีช่วยลดปวดในนักกีฬาที่มีอาการปวดมากๆเนี่ยครับก็คือใช้กระตุ้นไฟฟ้าเข้าไปอ่ะมันจะช่วยลดปวดให้เขาได้ดีก็คือเห็นผลมากเพราะมันลดปวดได้
ตัวนี้ก็คือเป็นตัวส่งไฟฟ้า
ใช่ครับก็เป็นไฟฟ้าซึ่งมันใช้กำลังไฟฟ้ามันไม่เยอะครับก็คือมันไม่อันตรายเพราะว่ามันใช้ถ่านจากถ่านไฟฉายธรรมดาแค่นี้ก็คือ
อืม
ส่วนเรื่องการใช้งานก็คือมันเราก็ต้องปรับ ความแรงหรือว่าปรับอะไรเงี้ยตามอาการคนไข้อีกทีว่าเขาต้องการมากน้อยแค่ไหน
อืม
ประมาณนี้ครับ
ติดเหรอ
เขาต้องสวมถุง สองข้างเลย
สองข้างใช่ครับ ตัวนี้มันจะเป็น Normatec อะครับ เป็นเครื่องใช้สำหรับ Recovery แล้วก็ ช่วยผ่อนคลายแบบนักบอลที่แบบใช้ขามาหนักๆหรือแบบวิ่งเยอะๆอะไรเงี้ยครับ ก็คือช่วยให้ร่างกาย Recovery ได้เร็ว หายเมื่อยหายปวดอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ทำให้นักบอลไม่ตึงมาก ก็คือส่วนใหญ่เขาก็นิยมใช้กัน
อืม
Yeah.
หลังซ้อมเสร็จหรือว่า วันไหนที่มีอาการตึงมากๆ
กี่โมง
ครับตัวนี้ก็ใช้ไฟฟ้าเหมือนกันเหรอ
ใช่ครับตัวนี้แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นเครื่องไฟฟ้าแต่ว่ามันจะเป็นเหมือนกับตัว ที่สูบลมเข้าไปในถุงเนี่ยครับ
อืม
ซึ่งแบบมันจะไล่ลมมาตั้งแต่ปลายเท้าอ่ะขึ้นมาข้างบน ก็คือมันจะเป็นเหมือนกับการที่เราไล่พวกของเสียไล่น้ำเหลืองหรือว่าแบบ กระตุ้นการสูบฉีดของเลือดให้แบบให้มันเลือดกลับเข้าหัวใจเร็วขึ้นทำให้แบบเกิดการ recovery ที่ดีขึ้น ประมาณเนี้ยครับ คือรอสักพักนึงเดี๋ยวเครื่องมันจะเริ่ม ปั๊มใส่ลมมาตั้งแต่จากเท้าอะครับแล้วก็จะไล่ขึ้นไป ตอนนี้ก็คือลมขึ้นเต็มละก็คือลมมันจะไล่ขึ้นไป แล้วก็สักพักหนึ่งพอมันเต็มถึงตรงเนี้ยครับมันก็ลมมันก็จะเริ่มคลาย แล้วก็ปล่อยปล่อยปล่อยลงมา
แล้วมา บอกตรงนี้พอนะ
ก็
ตรงเนี้ยมันจะบอก
อันเนี้ยก็คือเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นหน้าจอที่แสดงผล
ว่านวดตรงไหน
ทุกอย่างใช่ครับ อันนี้ก็คืออย่างเงี้ยมันก็จะบอกว่าลมขึ้นมาถึงตรงนี้ละ
อ๋อ
ใช่ที่ตรงกระพริบอยู่เนี่ยครับลมขึ้นมาถึงนี้ แล้วก็จะขึ้นมาตรงนี้อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ส่วนเรื่องเวลาก็แล้วแต่ตัวนักบอลว่าเขารู้สึกล้ามากไหมเมื่อยมากไหมถ้าเป็นมากก็อาจจะใช้เวลานานหน่อย ถ้าไม่มากก็ใช้เวลาน้อยลง ครับ
อ๋อขอบคุณมากเลยครับได้ประโยชน์มากเลยครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ